เหลือเวลาอีก 1 วันสุดท้ายเท่านั้นที่โปรโมชั่นคอร์สบัตเตอร์ครีม 11 รสชาติที่ perfect ที่สุดจะหมดลง คอร์สนี้เป็นอีกคอร์สนะคะที่ครูต้องตั้งใจมากๆ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาครูต้องเห็นหลายคนเลยที่อยากทำบัตเตอร์ครีมแต่ทำไม่สำเร็จไม่มีความทนร้อน บางก็แยกตัวเละบางทีก็ตีไม่ขึ้น ตีแล้วแยกชั้นเป็นน้ำครูต้องเลยอยากทำคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้ได้จริง ๆ และสอนแบบเข้าใจให้ง่ายที่สุด เพราะรู้ดีค่ะว่าคนที่เริ่มต้นทำต้องรู้เทคนิคอะไรบ้าง ทุกเทคนิคในคอร์สนี้เกิดจากประสบการณ์ที่ครูต้องทำเค้กมาเป็นหมื่นๆก้อน รับออเดอร์มาไม่รู้เท่าไหร่ ทั้งงานแต่งงานวันเกิดหรือจัดงานพิเศษต่างๆ และการ test สูตรรสชาติต่างๆ เพื่อให้ได้รสชาติที่ใช่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์ โดยใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนอย่างแท้จริงครูต้องจึงรู้ดีค่ะว่าบัตเตอร์ครีมที่ perfect ต้องทำยังไง รสชาติแบบไหนที่ครองใจลูกค้าได้รับคำชมมาเยอะมาก และกลับมาขอโรงเรียนกันเป็นจำนวนมากครูต้องจึงได้รวบรวมเคล็ดลับมาไว้ในคอร์สบัตเตอร์ครีมทั้ง 11 รสชาติที่ perfect ที่สุด ทั้งเทคนิคการทำบัตเตอร์ครีมอิตาเลียนเมอแรงแบบละเอียดมากๆ ทั้งสูตรคัพเค้กเนื้อ sponge แบบพรีเมียม และบีบคัพเค้กอยากให้ทุกคนทำสำเร็จได้ตั้งแต่ครั้งแรก ถ้าอยากทำบัตเตอร์ครีมได้เนียนสวยทนร้อนอยู่ตัวได้นาน และสามารถทำต่อยอดขายได้ วันนี้เหลือเวลาอีก 1 วันสุดท้ายเท่านั้น ก่อนที่จะปิดโปรโมชั่นคอร์สบัตเตอร์ครีม 11 รสชาติที่ perfect ที่สุดสำหรับใครที่สนใจก็รีบทัก Line @Hugcake NYC มาได้เลยนะคะครูต้องจะรอทุกคนอยู่ในคอร์สแล้วค่ะ แล้วเจอกันค่ะ